ชาวธาตุไฟนะครับ ราศีเมษราศีสิงห์ราศีธนูเราจะมาดูเรื่องการงานภายในเดือนตุลาคมกันนะครับนะ วันนี้เราจะมาดูกันแบบไพ่4ใบนะครับนะ เอ้ยไพ่7ใบนะครับนะ เดี๋ยวความรักเราจะใช้เป็น ไพ่4ใบดูนะครับนะเดี๋ยวเรามาดูทีละตำแหน่งกันดีกว่าเลยนะครับนะก่อนอื่นนะครับตำแหน่งแรกนะครับ นี่ เป็นตำแหน่ง ในอดีตนะครับ อดีตของการงานนะครับ แป๊บหนึ่งนะไฟ พับไฟแป๊บ ตำแหน่งอดีตนะครับ ขึ้นเป็นจะไพ่ Justice ขึ้นมานะครับนะ ก็คือไพ่ Justice ขึ้นมาก็คือแบบเป็นไพ่คนนะ ก็รู้แล้วว่าเป็นไพ่คนแป๊บหนึ่งนะก็แบบรวนอยู่สักแป๊บหนึ่งเขาก็คือบอกว่า เป็นไพ่ที่เกิดเป็นการงานนะการงานอ่ะมั่นคง มีเกียรติมียศดีนะครับนะ คือแบบ เป็นคนที่แบบยุติธรรมนะ เป็นคนที่แบบซื่อสัตย์นะครับนะ เป็นคนที่แบบเที่ยงธรรมยุติธรรมรักความจริงนะเหมาะสำหรับพวกข้าราชการนะครับนะ พวกนี้นะ ถามว่า Justice นะครับ ขึ้นมาเป็นคนที่แบบแข็งแกร่งนะ ในอดีตเป็นคนที่แบบเข้มแข็งนะแข็งแกร่งเลยนะ จนแบบใครแบบสู้ไม่ค่อยได้เลยนะครับนะ คนนี้เป็นคนที่แบบเดาใจเขาไม่ถูกด้วยว่าตอนนี้เขาทำอะไรแบบ เขาคิดอะไรอยู่นะ คนที่เลือกไพ่จะคนที่ คนธาตุไฟนะครับนะ เนี่ยเราไม่รู้เลยว่าเขาทำอะไรอยู่นะตำแหน่งแรกนะคือตำแหน่งในอดีตนะครับนะ อดีตเหมือนแบบเราแบบเดานิสัยเขาไม่ถูกเลยอะไรประมาณนี้นะครับ สองตำแหน่งปัจจุบันนะ ปัจจุบันได้เป็นไพ่ห้าดาบขึ้นมานะ Five of Swords ขึ้นมานะครับนะ เขาจะบอกเกี่ยวกับว่า ในปัจจุบันเนี้ยรู้สึกการงานอะ อาจจะมีเกณฑ์ทะเลาะกับเพื่อนร่วมงานหรือว่าเจ้านายลูกน้องอะไรประมาณนี้นะครับนะ เพราะว่าเหมือนแบบ มันจะมีแบบปัญหาที่มันไม่เข้าใจกันไม่ลงเอยกันเรื่องของการงานแบบการงานทำไม่ดีไม่เรียบร้อยอะไรประมาณนี้อาจมีการโดนดุโดนว่าได้จนทำให้แบบโกรธเคืองอะไรกันประมาณนี้เพราะว่า ให้ดาบห้าดาบนะครับเป็นการแบบแตกแบบเป็นการทะเลาะกันจะมากกว่านะไม่ได้แบบแตกแยกแตกหักนะครับนะ ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยว แล้วก็ห้าดาบเนี่ยการงานถามว่ามั่นคงไหมมันก็แบบ มันก็มั่นคงอยู่นะครับนะไพ่ห้าดาบเนี่ยแหละมันก็มั่นคงอยู่นะแต่มันก็ต้องระวังบ้างนะครับนะมันก็ต้องมีให้ระวังบ้างนะครับนะ เริ่มใช่การงานเริ่มขัดนะครับเฉพาะขัดแย้งกันเฉพาะแบบชอบใหญ่ๆอ่ะพอชอบอะไรที่ใหญ่ๆอ่ะนะครับนะชอบเป็นใหญ่เป็นโตกันก็เลยแบบแย่งยศแย่งอะไรกันประมาณนี้นะครับนะเพราะว่าเหมือนแบบอีกคนนึงก็จะเอาอย่างนี้อีกคนนึงก็จะเอาอย่างนี้จนแบบทำให้มันขัดกันแล้วจนแบบ จนทะเลาะกันได้จนแบบมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งลาออกจากงานเลยนะในเดือนตุลานี้นะครับนะ ต่อไปตำแหน่งที่3นะครับ ชื่อว่าตำแหน่ง สิ่งที่ซ่อนเร้นอยู่ในใจ โอ้ยไพ่ The Devil ขึ้นมาเนี่ยไพ่แรงอยู่นะ Devil เนี่ยต้องมีแบบปัญหาอะไรกันหนักแน่เลยตำแหน่งที่2นะครับนะ มีปัญหาอะไรกันหนักแน่เลย เพราะว่าทำแบบมันไม่หนักจริงๆอะ Devil ไม่ค่อยขึ้นหรอกนะครับ ในตำแหน่งนี้นะ Devil มันเป็นไพ่แบบไพ่ร้ายเลยนะครับนะ จะถามว่า เรื่องของการงานตอนนี้มันเป็นยังไงมันขัดสนอะไร โอ้ยจะนั้นจมูกนะไพ่ Devil ขึ้นมามันก็เหมือนแบบว่า ในช่วงนี้นะครับนะ เหมือนเราทำอะไรอะ่ะ มันแบบมันไปติดตลอดเลย มันไปติดขัดกับคนอื่นตลอดเลยอะ่ะทำให้แบบเราแบบไม่เด่นเรื่องของงานในช่วงนี้นะครับนะ The Devil นะครับ แล้ว ในเรื่องงานอ่ะมันชอบมีการขัดแย้งกันนะ งานเสี่ยงนะผิดกฎหมายชอบทำงานอะไรที่แบบลับๆล่อๆอาจจะมีงานอื่นอยู่ด้วยนะครับนะ อาจจะมีงานที่แบบ อย่างอื่นอยู่นะ เป็นคนที่แบบชอบเอาแต่ใจนะครับนะในใจจริงๆอ่ะคนเนี้ยเป็นคนที่แบบชอบเอาแต่ใจนะ ชอบเสี่ยงชอบทำอะไรแบบผิดกฎหมายนะกล้าได้กล้าเสียนะ เป็นคนที่แบบ กูแบบกูกล้าได้อ่ะกูก็กล้าเสียนะเป็นคนที่แบบ ชอบเป็นคนที่แบบ ลับๆล่อๆด้วยอ่ะบางทีก็เดาใจเขาไม่ถูกนะอย่างที่บอกนะ Justice ขึ้นมาเดาใจไม่ถูกแต่สิ่งที่ซ่อนเร้นเขาคือแบบเป็นคนที่แบบไอเนี้ย เป็นคนที่แบบกล้าได้กล้าเสียเอาแต่ใจอะไรประมาณนี้นะครับนะ เดี๋ยวเรามาดูตำแหน่งที่4กันเลยตำแหน่ง ปัญหานะครับ ดูดิว่าจะมีปัญหาอะไรไหมการงานในเดือนนี้นะครับ ว้าวไพ่ Queen of Wands ขึ้นมาถามว่ามีปัญหาไหมเรื่องของการงานในช่วงนี้มันก็แบบ มันก็ถือว่ายังไม่มีเลยสักทีเดียวอะนะครับนะ มันจะหมายความว่ายังไงนะ ก็คือเขาจะบอกว่าเรื่องของการงานช่วงนี้มันมั่นคงอยู่นะ ถ้าเกิดมีกิจการส่วนตัวจะดีกว่านะครับนะ การเงินก็แบบได้มาจากความสามารถของตัวเองนะครับนะ ไม่ค่อยแบบให้ใครมายุ่งวุ่นวายนะครับนะ แล้วคือแบบ ไพ่ขึ้นมา Queen ไมนะครับนะ เป็นคนที่แบบเก่งเรื่องงานนะ ถ้าเกิดเป็นผู้หญิงเนี่ยจะประสบงานสำเร็จมาก ถ้าเป็นผู้ชายก็ประสบความสำเร็จนะ แต่ถ้าเกิดมีผู้หญิงมาช่วยอุปถัมภ์เนี่ยมันก็จะยิ่งเพิ่มทวีคูณนะครับนะ ถ้าเกิดมีหุ้นส่วนเป็นผู้หญิงมันก็จะดีมากเลยนะครับนะ เพื่อนร่วมงานเป็นผู้หญิงอะไรประมาณนี้นะ แล้วถามว่าผู้หญิงคนนี้นิสัยแบบปัญหาที่อยู่ในใจก็ถามว่ามีไหมยังไม่มีนะครับนะ ปัญหายังไม่มีนะ ตำแหน่งที่5นะคนรอบข้างนะครับ ถามว่า คนรอบข้างเป็นยังไงมั่งในช่วงนี้นะครับ แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่ง คนรอบข้างในช่วงนี้นะไพ่ เป็นไพ่7เหรียญขึ้นมานะ Seven of Pentacles ขึ้นมานะครับนะ ถามว่า รอบข้างอ่ะช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้าง คนรอบข้างช่วงนี้ให้คุณอ่ะ พึงระวังไว้สักนิดนึงนะ คือแบบ อาจจะแบบ มีเพื่อนร่วมงานที่แบบ ถามว่าดีไหมมันก็ดีอ่ะเป็นเพื่อนร่วมงานที่แบบได้มาแบบไม่ตั้งใจที่จะได้คบกันไม่ได้คบแบบคบเป็นเพื่อนกันจริงๆนะแต่มันก็สามารถมันแบบมันก็มันก็ยังไปกันได้นะเพื่อนคนนี้นะคนรอบข้างนะเพื่อนคนนี้อะ มันไปกันได้เลยนะครับนะแล้วถามว่าคนนี้เขาดีไหมเขาก็ดีกับเรานะส่วนมากเขาจะไม่ค่อยแบบเอาเรื่องเราไปพูดหรอกนะเขาจะแบบสนใจเรื่องงานของเขาซะมากกว่านะครับนะ ตรงคนรอบข้างก็ไม่มีปัญหานะอย่ามาดูการแก้ปัญหากัน มันไม่เป็นปัญหาเหมือนแบบมันจะมาเพิ่มเติมนะครับนะ Page of Wands การแก้ปัญหาโถ เพจก็คือเด็กนะแล้วคือแบบมาขึ้นตรงแก้ปัญหา ก็คือเหมือนเขาจะบอกว่าให้แก้ปัญหาที่แบบความคิดนะครับนะความคิดของเราเหมือนแบบความคิดยังแบบเด็กๆน้อยๆเออนะเนี่ยไพ่เป็นแบบ เด็กไม้เท้าเด็กไม้ นะครับนะก็คือแบบความคิดของเราเหมือนแบบมันยังเด็กๆอยู่อะความคิดยังไม่ยอมโตอะไรประมาณนี้ก็เลยแบบระวังผลเสียของงานนะแบบอาจจะเอาแต่ใจ อะไรประมาณเนี้ยจนทำให้แบบเหมือนเด็กนะครับนะอย่ามาดูอันสรุปกันนะ สรุปเนี่ยโอ้โหสรุปคือตอนนี้การงานมั่นคงดีนะครับไม่ว่าไม่มีอะไรที่แบบมาทำให้งานเราเสียนะในช่วงนี้นะแต่ก็ แบบ ไม่ใช่ว่ามันจะไม่แบบไม่ดีนะครับนะงานตอนนี้มันก็ดีอยู่นะครับนะมันยังไม่มีปัญหาอะไรเข้ามานะครับนะในช่วงนี้ของชาวธาตุไฟนะครับราศีเมษสิงห์ธนู นะครับนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูไพ่เป็นไพ่เพิ่มเติมดีกว่านะครับนะเป็นไพ่ออราเคิลชุดแสงสุขนะครับนะ เดี๋ยวขอสับไพ่แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวมาเลือกไพ่กัน ชึบ อ่ะดูซิมีอะไรแนะนำเราไหม อ่ะไพ่ขึ้นมาอันแรกเลย คนธาตุไฟเนี่ยรู้สึกเหมือนแบบจะรอออกจากงานหรือว่ารองานใหม่หรือเปล่านะครับนะส่วนมากจะเป็นพวกแบบรองานใหม่นะครับนะ รองานใหม่ถามว่างานใหม่เนี่ยจะได้ไหมได้นะครับนะมันต้องรอไปก่อนสักนิดนึง แล้วสำหรับพวกที่แบบรอออกจากงานนะครับก็สามารถออกจากงานได้นะพวกคนไหนพี่ๆคนไหนที่แบบรอออกจากงานนะสามารถออกจากงานได้นะครับเนี่ยเพราะว่าเหมือนแบบ โอ้รู้สึกคนอ่ะไพ่แนะนำว่าคนที่รอแบบรอออกจากงานนะครับนะรู้สึกแบบปวดหัวกับงานนี้นะครับนะชาวราศีธาตุไฟอ่ะธาตุไฟก็คือแบบความใจร้อนอะไรประมาณอย่างเงี้ยอยู่แล้วด้วยนะครับนะพอมาบวกกับไพ่ขึ้นมาเขาก็เหมือนแบบคนธาตุไฟเนี่ยเหมือนบางส่วนก็มีออกจากงานนะเพราะเหมือนแบบจะเครียดเรื่องงานนะก็ให้แนะนำนะครับอย่าเพิ่งเครียดนะช่วงนี้นะให้แนะนำแบบทำสมาธิเข้าวัดทำบุญบ้างก็ดีนะครับนะช่วงนี้อย่าไปเครียดมาก นะครับนะ ถ้าเกิดเครียดมากอาจจะทำผลเสียต่องานได้นะครับนะสำหรับคลิปนี้นะครับ ชาวธาตุไฟก็ลาไปก่อนนะครับนะ เดี๋ยวไปดูคลิปหน้านะ คลิปหน้าจะดูเรื่องของความรักนะครับนะ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วย เดือนหน้าการงานจะเป็นไงอย่าลืมติดตามนะครับ สวัสดีครับ